ประธานพีเจถึงเกาหลีแล้วครับ
Yes. Yes. Then another room is medium.
รีวิวการขึ้นเครื่องครั้งแรกของน้องพีเจฉบับย่อสุดๆเลยก็คือ น้องไม่ร้องเลยครับ นั่งเล่นรีโมทมองอะไรไป ไม่กระจองงองแงน้าเหมภูมิใจในตัวหลานคนนี้สุดๆไปเลยลูก
Okay, enjoy your stay.
เย้ thank you พีเจบ๊ายบายสิ
เรามาถึงก่อนเวลาเข้าที่พักค่ะ แต่เจ้ากรรมฝนดันตกลงมาทั้งวันเลยต้อนรับน้องพีเจได้แบบชื่นฉ่ำกันไปเลยจ้า
วันแรก
รอบนี้ไม่ได้อยู่ที่พักเป็นโรงแรมค่ะ เลือกที่พักแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็มีครัวด้วยค่ะ เพราะว่าแม่จุ๋ยอยากทำกับข้าวให้น้องพีเจ เรียกว่านี่คือทริปของหลานเลยจ้า
เย้ เฮ้ยเก่งมากมาถึงแล้วหมายถึงพ่อแม่นะ
เห็นไหมเหลืองๆเอา
เฮ้ย
กลับด้าน
น้องก็เก่งเลย
เฮ้ย
น้องก็เก่ง น้องก็เก่ง
เยี่ยมมากหลานป้า ได้ความอดทนมาเหมือนป้าเลย
เอาดีเข้าตัวทีเดียวเชียว
พี่เอากลับด้านก่อนนะโอเค
พี่เจบอกขอคิดดูก่อนเหมือนใครดี เหมือนป้าเหรอ
ก็ความอดทนจากป้ามาไงเพราะป้าเขาอดทนได้ไหมคะ
ไปไหมไปไหมไปหาป้าไหม ไปหาป้าไหม
อ่ะเดี๋ยว